กู้ Bank ไม่ผ่านเพราะไม่รู้สิ่งนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสรรพากรเองอะค่ะก็จะเข้ามามีบทบาทนะ ในการที่เราอะกู้ธนาคาร เวลาที่มาเจออาจารย์มีเหมือนกันนะคะ บางครั้งที่วันนั้นเป็นธุรกิจธุรกิจโรงแรม ปรากฏว่ามีเรื่องนี้อยู่คือมันเกิดจากว่าเป็นเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ เป็นหลักร้อยล้านเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะปล่อยให้ก็แสดงว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอะฉันน่าจะต้องได้เงินต้นคืนสิ ฉันต้องได้ดอกคืนสิ ถูกไหมแต่ถ้าเวลาเรามีปุ๊บอ้าวกิจการอยู่จะมากู้ฉันจะมีลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเป็นบางคนอาจจะเป็นสิบล้านสิบห้าล้านร้อยล้านนี่อะค่ะคือสิ่งที่วันนี้ทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องพวกนี้ แล้วประเด็นอย่างนี้ พอมีคำว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ สิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไรรู้ป่ะมันเหมือนคุณนะต้องเสียภาษีอะสองเด้งอะภาษีสองเด้งยังไงอะพออยู่ๆคุณกลับไปดูงบปุ๊บอ้าวฉันกลายเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการที่คนทำบัญชีไม่ได้บอกสำนักงานบัญชีไม่ได้แจ้ง พี่คะพี่คะพี่อยากให้หนูเสียภาษีเท่านี้หนูจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้บอกคุณอีกว่า พี่คะงบของพี่อะค่ะ มันมีลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการอยู่ด้วยนะจ๊ะ ปีนี้อาจจะงอกมาที่สิบล้าน ปีถัดไปอีกห้าล้าน งอกไปสิบห้าล้าน พอปีที่สามมาอีกละห้าล้านล่อไปยี่สิบล้านทำธุรกิจมาสามปี มีลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการมา นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้บอกเราที่เป็นเจ้าของกิจการ แต่ไอ้ลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเนี่ยเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาสามารถมาประเมินได้นะคะ คือไม่ใช่อยู่ๆฉันเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ เพราะว่าบางครั้งกิจการของเราเนี่ยทำธุรกิจรับรายได้มา แต่เราก็ดึงเงินออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกไป ประเด็นคืออย่างนี้ เพราะในแง่ของกฎหมายถึงกรรมการเองเฮ้ยนั่นก็คือเงินกระเป๋าของฉันน่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณกับกิจการมันต้องแยกออกจากกัน ซึ่งหลายๆคนยังเข้าใจว่ามันก็กองเดียวกันนะคะอาจารย์ มันเป็นความเข้าใจของผู้ประกอบการ ก็เงินเงินกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวามันก็คือของเราถูกไหมแต่พอคุณตัดสินใจทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล แล้วคุณไม่มีความรู้กับมันเลย แต่คุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆดึงเงินออกดึงเงินออกดึงเงินออกเรื่องวันนี้อะถ้าวันนี้สมมติบางคนนะเป็นอย่างนี้ คุณไปจดทะเบียนนิติบุคคลเสร็จแล้วมีคนแนะนำคุณลูกศิษย์อาจารย์เจอนะคะ ได้รับคำแนะนำบอกว่าตุ้มเดียวของทุนที่จดทะเบียนเอาไปเลยแม่งยี่สิบล้าน แต่ปรากฏว่า <laughs> ฉันมีเงินจริงๆอ่ะมีอยู่เท่านี้อ่ะเอาละโผล่มาแล้วไอ้นั่นคือคุณไปเป็นหนี้แล้วนะคุณจ่ายแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยร้อยหนึ่งจ่ายยี่สิบห้าที่เหลือเจ็ดสิบห้าแล้วจ้ะพวกนี้ค่ะเป็นสิ่งที่คนทำธุรกิจต้องวางแผนดีๆว่าวันนี้คุณจะไปรูปแบบไหน และคืออะไรที่คุณน่ะจะใช้เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษี